ขนมปังของเรามันยาวไปนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นครึ่ง โอ้แม่ดู เป็นรูพรุนสวยมาก นี่ ทาซอสลงไป สักสองก็พอมั้ง หน้าตาออกมาเหมือนแฮมเบอร์กชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ น่ารักมาก ใส่ไปสัก3ชิ้นนะคะ จี้ แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับบั๋นหมี่เวอร์ชั่นไทยบ้านของเรา ตาดา ตอนนี้บั๋นหมี่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาแบบเหมือนของเวียดนามเป๊ะๆเลยนะทุกคน กลิ่นก็เหมือนด้วยนะคะ ทนไม่ไหวแล้วนะคะ ที่จะลองชิม รอมาตั้งแต่บ่าย 2จนตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าคำแรกจะเป็นยังไง กัดแล้วนะ